สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ หลังจากที่เราเกริ่นนำเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในรามเกียรติ์กันไปมากมายแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะมาต่อถึงตัวละครสำคัญอันดับต้นๆของเรื่องนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกำเนิดทศกัณฐ์ค่ะ รวมไปถึงกำเนิดของเหล่าพี่น้องต่างๆ มากมายของทศกัณฐ์ที่จะโดนทศกัณฐ์ลากมาทำศึกในตอนหลัง แล้วก็จะต้องเสียชีวิตตามทศกัณฐ์ไปค่ะ เช่นเดิมนะคะ ที่จะนำมาเล่าวันนี้ก็นำมาจากบทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ที่กรุงลงกาค่ะท้าวลัสเตียนยังปกครองอย่างมีความสุขอยู่กับมเหสีทั้ง 5 องค์นะคะ ได้แก่สุนนทาจิตมาลา สุวรรณมาลัย วรประภัย แล้วก็รัชดาค่ะ ซึ่งมเหสีทั้ง 4 นางของท้าวลัสเตียนเนี่ยตั้งท้องในเวลาไล่เลี่ยกัน แล้วก็มีลูกออกมานะคะ ซึ่งจะเป็นพี่ๆของทศกัณฐ์ในอนาคตใช่ไหมนางสุนนทาก็มีลูกคนหนึ่งชื่อว่ากุเปรัน นางจิตตมาลามีลูกอีกคนหนึ่งชื่อว่าเทพนาสูร นางสุวรรณมาลัยมีลูกชื่ออัครธาดา ส่วนวรประภัยเนี่ยก็มีลูกชื่อว่ามารันค่ะ เหลือแต่นางรัชดาที่ยังไม่มีลูกสักที แต่ว่าลูกของนางรัชดาที่มีลูกช้าที่สุดนี่แหละค่ะ สุดท้ายแล้วกลายเป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดของเรื่องรามเกียรติ์เลยทีเดียวนะคะตัดฉากไปที่เขาไกรลาศค่ะที่ประทับของพระอิศวรใช่ไหมคะเวลาคนจะขึ้นไปไหว้พระอิศวรเนี่ย เวลาไปถึงบ้านไปถึงอะไรของคนอื่นเนี่ยนะ โดยเฉพาะคนที่เราเคารพนับถือในสมัยโบราณเนี่ย ก็จะต้องล้างเท้าตัวเองให้สะอาดใช่ไหมคะ ก็เช่นเดียวกับการขึ้นบ้านค่ะ ใครก็ตามเทวดานางฟ้า เหล่าครุฑเหล่านาคคนธรรพ์อะไรต่างๆ ที่จะมาเคารพพระอิศวรเนี่ย เวลาจะขึ้นไปบนเขาไกรลาศก็จะต้องล้างเท้าก่อน ซึ่งบริเวณที่เชิงเขาไกรลาศเนี่ยค่ะ มียักษ์อยู่ตนหนึ่งมีหน้าที่คอยล้างเท้าให้ชาวบ้าน ชื่อว่านนทกนั่นเอง นนทกนี่ก็ล้างเท้าให้เหล่าเทวดานางฟ้าต่างๆ นานามาเป็นเวลาเป็นหมื่นๆแสนๆปีว่างั้นเถอะ เรียกได้ว่าทำหน้าที่นี้มานานมากนะคะ ซึ่งความพีคของเรื่องนี้คือนนทกโดนบูลลี่ค่ะ โดนรังแก คือเป็นเหมือนยักษ์ที่ทุกคนแบบเอ็นดูอะเอ็นดูแต่แบบเอ็นดูในวิธีที่ผิด แทนที่จะเอ็นดูแล้วก็แบบเก่งมากนนทกซื้อขนมมาฝากนะจ๊ะอะไรอย่างนี้ ไม่ค่ะเหล่าเทวดานางฟ้านี่เป็นพวกชอบบูลลี่ชอบแบบว่า กลั่นแกล้งรังแกนึกว่าการรังแกคนอื่นคือการแสดงความรักนั่นนะ ดังนั้นทุกครั้งที่นนทกล้างเท้าให้เหล่าเทวดานางฟ้าก็จะแบบ อ่ะนนทกมาล้างเท้าให้เราอีกแล้วเหรอ เก่งมากนะจ๊ะ ซึ่งไอ้อย่างเงี้ยคือตบหัวนึกออกปะเก่งมากนนทก เป๊ะตบหัวทีนึง บางคนซนกว่านั้นก็แบบเก่งมากนนทก ถอนผมนนทกเล่น จุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนี้ ซึ่งเนื่องจากนนทกทำหน้าที่นี้มานานแสนนานนะคะ ดังนั้นคนเราโดนถอนผมทุกวันน่ะรูขุมขนบนหัวมันทำงานไม่ทันนึกออกปะดังนั้นผมของนนทกก็เลยร่อยหรอค่อยๆหายไปวันละเส้น2เส้น3เส้น อยู่มาวันหนึ่งค่ะนนทกเกิดกำลังล้างเท้าให้เทวดาอยู่ล้าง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 เสร็จแล้ว ก้มลงไปมองในอ่างที่ตัวเองใช้ล้างเท้า คือปกติก็ไม่เคยก้มลงไปมองหรอกวันนี้อยู่ดีๆวันนี้คืนนี้คิดอะไรก็ไม่รู้ก้มลงไปมองดีกว่าก้มลงไปปุ๊บก็แบบ นี่หน้าฉันเหรอ นี่คืออะไร หน้าฉันนนทกที่เคยหล่อเหลาเอาการทำไมผมของฉันถึงหายไปหมดทำไมหัวฉันโล้น โอ๊ยอีพวกเทวดาทั้งหลายนี่แกกลั่นแกล้งฉันฉันรับไม่ได้แล้วนะทำไมถึงทำแบบนี้ฉันทำอะไรผิดก็มีความดราม่าแบบใหญ่โตเศร้าเสียใจร้องไห้นะคะจนกระทั่งทนไม่ได้ก็เลยตัดสินใจวิ่งร้องไห้ขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรค่ะคือปกติตัวเองเป็นคนล้างเท้าให้คนอื่นขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรตัวเองไม่เคยขึ้นไปเลยนะวันนี้ก็เลยวิ่งร้องไห้ขึ้นไปแล้วก็แบบพระอิศวรพระอิศวรช่วยข้าด้วยพระอิศวรก็ตกใจแบบนนทกเป็นอะไรเป็นอะไรไหนไหนเล่าให้ข้าฟังซิเกิดอะไรขึ้นนนทกก็แบบข้ารับใช้ท่านมานับหมื่นนับแสนปีข้าไม่เคยได้รับความดีความชอบอะไรเลยคิดดูสิใครๆก็มาหาท่านแล้วก็มาขอพรขอพรขอพรข้าก็เป็นคนล้างเท้าให้เขาขึ้นไปหมดเลยทุกคนได้พรจากท่านยกเว้นข้าทำไมไหนไหนไหนเขาบอกว่าท่านชอบแจกพรไง พระอิศวรได้ยินแบบนั้นก็แบบเออจริงด้วยนนทกนี่ก็รับใช้เรามาตั้งนานแล้วนะให้พรมาสักข้อสองข้อแล้วกันนะพระอิศวรแจกหนักแจกจริงแจกทุกตอนเปิดมา4ตอนพระอิศวรแจกทุกตอนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องทุกตอนนึกออกปะดังนั้นนะคะพระอิศวรก็เลยบอกว่าโอเคโอเคนนทกอยากได้อะไรไหนขอมาสินนทกพอได้ฟังแบบนั้นดีใจมากนี่ไงเข้าแผนการฉันละอ้อมอ้อมอ้อมข้าขอนิ้วเพชรได้ไหมขอนิ้วเพชรที่แบบเวลาไปชี้ใครปิ้วคนนั้นจะตาย ฟังดู make sense ป่ะว่าพระอิศวรจะให้คือไม่ make sense เลยการขออาวุธที่แบบชี้ใครคนนั้นตายเนี่ยนะไม่ make sense สุดๆแต่ถามว่าพระอิศวรให้ไหมก็จากที่ฟังมาหลายตอนก็คงรู้แล้วล่ะว่าพระอิศวรให้แน่นอนนะคะพระอิศวรก็เลยบอกว่าโอเคนนทกมันจะเป็นเช่นนั้นเจ้าจะได้นิ้วเพชรที่ชี้ใครแล้วคนนั้นตายนนทกก็เลย happy แล้วก็กลับไปนั่งที่เชิงเขาไกรลาสค่ะเมื่อไปถึงนนทกก็แบบกระหยิ่มยิ้มย่องละแต่ว่าไม่ได้ฉันจะไม่เปิดก่อนถ้าฉันเปิดก่อนฉันเป็นคนผิดฉันต้องให้พวกแกมาเปิดก่อนโอเคไหมดังนั้นนะคะนนทกก็เลยแกล้งกลับไปนั่งอยู่ที่เดิมนั่งเตรียมล้างเท้าเทวดาที่เดิมแน่นอนว่าเทวดาไม่รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเหล่าเทวดานางฟ้าอะไรต่างๆก็แบบมาถึงก็มาเล่นกับนนทกเหมือนเดิมอ้าวสวัสดีนนทกล้างเท้าให้ข้าเหรอโอ้เก่งจังเลยนะวันนี้ขอตบหัวทีเปี้ยดึงผมสองเส้นจุ๊บจุ๊บนะคะนนทกพอโดนแบบนั้นถามว่ารู้สึกยังไงโกรธโกรธมากลุกขึ้นมาก็แบบ The นนทก you know is dead โอเคไหมนนทกคนเดิมตายไปแล้วฉัน จะไม่ยอมพวกแกอีกต่อไปฉันยอมแกมามากพอแล้วชีวิตนี้ว่าแล้วนะคะนนทกก็เอานิ้วเพชรไล่ชี้เทวดาที่มากลั่นแกล้งตัวเองปิ้ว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 เทวดานางฟ้าครุฑนาคอะไรโอโดนกันไปหมดเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเหล่าเทวดานางฟ้าก็จะต้องมีการวิ่งวุ่นวายกันสุดท้ายค่ะพระอินทร์ได้รับรู้ข่าวเรื่องนี้พระอินทร์ที่ต้องคอยดูแลเหล่าเทวดานางฟ้าเนี่ยนะก็เลยวิ่งแทะไปฟ้องพระอิศวรว่าแบบโอ๊ยท่านนี่ใครก็ไม่รู้ไปให้พรนนทกนะแล้วก็แบบทำให้มันมีนิ้วเพชรนะแล้วมันก็ไล่ฆ่าเทวดาไปหมดแล้วตอนนี้ทำยังไงดี คิดว่าเรื่องมันคุ้นๆไหมเหมือนเล่าวนมาแล้ว3 รอบอะนะพระอิศวรได้ยินมันก็โกรธโกรธโกรธแบบนนทกข้าอุตส่าห์ให้พรเจ้าไปทำไมเจ้าถึงเป็นคนแบบนี้เดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าอ่ะพระนารายณ์เรียกหาพระนารายณ์ไหนไปจัดการนนทกสิไปจัดการมันมันกำลังอาละวาดอยู่ซึ่งพอพระนารายณ์ได้รับคำสั่งนี้นะคะก็เลยคิดใหม่ทำใหม่ขึ้นมาได้ว่าแบบ รอบนี้ฉันจะไม่ไปปราบนนทกแบบปกติให้มันสำนึกด้วยตัวเองดีกว่าว่าที่มันตายเนี่ยตายเพราะตัณหาราคะของตัวเองดังนั้นฉันจะแปลงร่างเป็นผู้หญิงไปยั่วมันให้มันตายด้วยตัวของมันเองซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะพระนารายณ์แอบคิดหรือเปล่าแบบเบื่อไปปราบยักษ์แบบปกติปราบมา 3-4 รอบแล้วขอไปปราบแบบแปลกๆบ้างได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะสุดท้ายนะคะพระนารายณ์ก็เลยแปลงร่างเป็นนางอัปสรที่สวยมากๆตนหนึ่งชื่อว่านางสุวรรณอัปสรแล้วก็เดินทางลงไปที่เชิงเขาไกรลาสไปตรงที่นนทกอยู่ว่าแล้วก็เดินไปชะม้อยชะไม้ชายตาจริงๆชะม้อยชะไม้ชายตาไปมาแล้วก็เดินเก็บดอกไม้ไปมาไปมาอยู่นะคะแน่นอนว่าตรงจุดนั้นน่ะวางแผนไว้แล้วว่าต้องอ่อยสำเร็จแน่นอนนนทกผ่านทางนี้ 100% เมื่อนนทกมาถึงนนทกก็เห็นพระนารายณ์แปลงก็แบบ โอ้ผู้หญิงคนนี้สเปคพี่เลยเข้าไปจีบดีกว่านนทกก็เลยเข้าไปจีบพระนารายณ์แปลงค่ะก็เข้าไปจีบก็แบบว่าไงจ้าน้องสาวเป็นใครมาจากไหนมาจากสวรรค์ชั้นไหนจ๊ะสนใจพี่บ้างไหมพี่นี่ก็หล่อเหมือนกันนะถึงหัวล้านแต่พี่ก็หล่อนะจ๊ะอะไรอย่างนี้นะซึ่งพอโดนนนทกจีบแบบนั้นนะคะนางอัปสรก็แกล้งตกใจก็แบบอุ๊ยท่านเป็นใครมาจากไหนมาจีบฉันได้ยังไงฉันไม่โอเคเลยนนทกก็แบบโอ๊ยพี่ชื่อนนทกอย่ากลัวพี่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยมีการจีบกันอ้อยกันไปมานะคะซึ่งสุดท้ายแล้วนางสุวรรณอัปสรก็เล่าให้นนทกฟังค่ะบอกว่าข้าเนี่ยนะเป็นข้าของพระอิศวรเป็นคนที่มีหน้าที่เป็นนางรำเป็นแบบรำสวยๆนึกออกไหมดังนั้นนะเวลาข้าเป็นนักเต้นน่ะเวลาข้าอยากมีแฟนข้าก็อยากมีแฟนที่เต้นกับข้าได้ข้าไม่ชอบพวกผู้ชายที่แบบมายืนเฉยๆดูข้าเต้นน่ะท่านน่ะเต้นเป็นหรือเปล่าถ้าทำท่าไหนแล้วทำตามได้หมดเลยนะยอมเป็นแฟนเลยแน่นอนว่านนทกตกลงไหมตกลงนะคะดังนั้นนางสุวรรณอัปสรก็เลยเริ่มร่ายรำเป็นท่าแม่บทก็เทพพนมปฐมพรหมสีหน้าสอดสร้อยมาลาเฉิดชิ้นกวางเดินดงอะไรก็ว่าไปรำรำรำนนทกก็ทำตามมาได้ทุกท่าก็รำรำรำทำตามมาซึ่งขณะที่รำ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 กันอยู่เนี่ยนะคะมันก็มีท่าท่าหนึ่งค่ะชื่อว่าท่านาคาม้วนหางที่เป็นท่าแบบเอานิ้วขึ้นมาอย่างนี้แล้วชี้ลงไปที่ขาตัวเองแน่นอนว่านนทกทำตามไหมเพลินไงเพลินรำมาทั้งเพลงแล้วก็แบบจึ๊ดตาม step ไปเรื่อยๆตาม step ตาม step ตาม step โอ้ ชี้โดนขาตัวเองค่ะพรที่ได้รับไว้ก็เลยแสดงผลดังนั้นนนทกก็เลยล้มลงไปแล้วก็กำลังจะตายพังงาบพังงาบที่พื้นพระนารายณ์เห็นแบบนั้นนะคะก็เลยคืนร่างกลายเป็นพระนารายณ์ค่ะแล้วก็ขึ้นไปเหยียบอกนนทกแล้วก็บอกว่า เจ้ารู้ตัวไหมว่าเจ้าทำอะไรผิดนะคะก็มีการพูดคุยกันอารมณ์นี้แหละซึ่งนนทกก็มีการโวยวายโวยวายเล็กน้อยประมาณว่าแบบอะไร ท่านเป็นถึงพระนารายณ์ทำไมถึงมาฆ่ากันด้วยวิธีแบบนี้ไร้เกียรติต้องมาปลอมตัวเป็นสาวแถบหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ได้เรื่องเลยทำไมไม่มาสู้กันแบบแมนๆกลัวเราละสิพอได้ยินอย่างนั้นนะคะพระนารายณ์ก็เลยบอกว่าเจ้ากำเริบเสิร์สารมากไปละเอางี้ไหมชาตินี้มึงมีแต่สองหัตถ์จงไปอุบัติเอาชาติใหม่ให้10 เสียน10 พักเกรียงไกรเหาะเหินเดินได้ในอัมพรชาติหน้าลงไปเกิดบนโลกเลยนะแล้วก็ให้มี10 หัวนะ10 หน้าเลยนะ20 มือเลยนะส่วนข้าจะลงไปเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดามีแค่2 มือนี่แหละแล้วก็จะตามไปฆ่าเจ้าในวงเล็บมนุษย์ธรรมดามีแต่2 มือพร้อมกองทัพลิงเทพอีกจำนวนมากแล้วก็พรแล้วก็อาวุธเทพต่างๆอีกมากมายนะคะแต่เป็นว่าเราจะไม่เมาประเด็นนี้กันนะจ๊ะหลังจากนั้นค่ะพระนารายณ์ก็จัดการฆ่านนทกทิ้งแล้วก็ถือว่าเป็นการจบ mission นี้ค่ะฝั่งนนทกนะคะหลังจากตายก็ไปเกิดเป็นลูกของนางรัชดามเหสีคนสุดท้ายของท้าวรัสเตียนค่ะคลอดออกมาก็เป็นลูกอย่างที่บอกไว้เลยคือ10 หัว 20 มือชื่อว่าทศกัณฐ์หลังจากทศกัณฐ์แล้วนะคะนางรัชดาก็ยังมีลูกต่อมาอีกหลายคนได้แก่กุมภกันส่วนคนถัดไปเนี่ยนะ พิเศษเพราะว่าตอนนี้ทศกัณฐ์เริ่มโตแล้วแล้วก็พระอิศวรรู้สึกว่าแบบไม่ได้การละ พระนารายณ์สาปทศกัณฐ์ลงไปเนี่ยมันอาจจะเก่งเกินไปนิดนึงเดี๋ยวเราต้องหาไส้ศึกไปไว้ในเมืองนิดนึงก็เลยส่งเทพบุตรว่าให้แว่นวิเศษอันนึงเอาไปใส่แทนในตาก็คือเหมือนเป็นกระจกพิเศษตานี่จะมีข้อมูลมากมายลงไปเกิดเป็นพิเภกเป็นน้องของทศกัณฐ์แล้วเจ้าจะได้เป็นไส้ศึกอยู่ในกรุงลงกาเวลาพระนารายณ์ถามอะไรเกี่ยวกับทศกัณฐ์ตอนที่อวตารลงไปแล้วเจ้าจะได้ตอบได้ให้หมดเลยพิเภกก็เลยลงไปเกิดเป็นน้องของทศกัณฐ์ค่ะถัดจากพิเภกก็ยังมีน้องสาวคนหนึ่งชื่อว่าสมณขานั่นเองนี่ก็คือเหล่าทศกัณฐ์และพี่น้องทั้งหลายนะคะซึ่งหลังจากที่ทศกัณฐ์เกิดมาสักระยะเวลาหนึ่งพอเริ่มโตเป็นหนุ่มเนี่ยทศกัณฐ์ก็มีความรู้สึกว่าอยากเรียนวิชาเหมือนกันนะก็รู้สึกว่าฉันจะต้องเป็นคนเก่งนะฉันจะมาเป็นแบบยักษ์ง่อยๆไม่ได้ก็เลยมีการขอพ่อเหมือนกันบอกว่าขอออกไปเรียนได้ไหมแน่นอนว่าพ่อก็ happy เหมือนแบบส่งลูกไปเรียนต่อพ่อก็เลยส่งทศกัณฐ์เข้าป่าไปบอกว่าไปหาพระฤาษีมาสอนเป็นอาจารย์ละกันทศกัณฐ์นะคะก็เลยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพระฤาษีองค์หนึ่งชื่อว่าฤาษีโคบุตรก็มีการเรียนวิชากันไปต่างๆนานาจนกระทั่งถึงวันหนึ่งค่ะทศกัณฐ์ก็มีความรู้สึกว่าแบบเรียนหนักแล้วขอพักไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะก็มีการขอไปเที่ยวป่าซึ่งแน่นอนว่าพระฤาษีโคบุตรก็ให้นะทศกัณฐ์ก็เลยออกไปเที่ยวป่าเที่ยวไปนู่นไปนี่ซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยดันโซนไปถึงสวนแห่งหนึ่งมันเป็นสวนที่สวยมากมีแบบผลไม้รากไม้ดอกไม้ถ้าทศกัณฐ์เป็นคนที่เที่ยวแบบรักธรรมชาติเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นแต่ทศกัณฐ์ดันไม่ใช่ทศกัณฐ์ดันแบบอุ๊ยดอกไม้หักกิ่งมาดีกว่าปั๊บโอ้ต้นไม้ล้มต้นไม้เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำจนสวนเนี่ยพังพินาศไปหมดซึ่งบังเอิญว่าสวนเนี่ยเป็นสวนของเทวดาองค์หนึ่งชื่อว่าอรชุนเป็นเทวดาที่เก่งกาจมากเป็นใหญ่ในแบบ สวรรค์น่ะบังเอิญว่าวันนั้นอรชุนถึงเวลาที่จะต้องลงมาเที่ยวสวนของตัวเองพอดีคืออรชุนปกติก็จะอยู่บนสวรรค์จนกระทั่งบางวันก็จะแบบอ่ะไปฉันไปเที่ยวสวนของตัวเองดีกว่าวันนี้อรชุนมาเที่ยวสวนของตัวเองค่ะมาถึงแบบปรี๊ดมากแบบสวนของฉันใครใครมาทำลายสวนของฉันแบบนี้ฉันรับไม่ได้นี่ฉันอุตส่าห์ปลูกต้นไม้แต่ละต้นมาอย่างงดงามเลี้ยงดูมาตั้งแต่เป็นต้นอ่อนไอตัวประหลาดนั้นคือตัวอะไรไอยักษ์ที่มันมี10หัว20มือนั่นฉันจะต้องจัดการมันว่าแล้วอรชุนก็เลยพุ่งเข้าไปด่าทศกัณฐ์ว่าแกเป็นใครแกมาทำร้ายสวนของฉันทำไมทศกัณฐ์ที่เป็นเด็กถ้าสมมติว่าขอโทษขอโพยแบบขอโทษครับผมไม่รู้ครับผิดไปแล้วครับก็อาจจะรอดแต่งานนี้ดันกลางไงก็แบบอะไรมาด่าฉันทำไมไม่รู้ไงพ่อฉันเป็นใครพ่อฉันท้าวรัสเตียนนะเว้ยเป็นแบบเป็นใหญ่ในกรุงลงกาแล้วรู้ไหมอาจารย์ฉันใครอาจารย์ฉันฤาษีโคบุตรนะเว้ยนี่แกมาหาเรื่องฉันเหรอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะจบไม่สวย แน่นอนว่าอรชุนโดนเด็กพูดอย่างนี้ใส่อารมณ์เสียมากโมโหทำไมแกถึงเป็นคนแบบนี้ก็เลยมีการด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็รบกันค่ะก็มีการต่อสู้กันต่างๆนานาซึ่งแน่นอนว่าทศกัณฐ์ยังเรียนวิชาไม่จบในขณะที่อรชุนเนี่ยเป็นใหญ่อยู่บนสวรรค์อรชุนก็เลยมีการยิงลูกศรไปแล้วก็ลูกศรกลายเป็นพญานาครัดตัวทศกัณฐ์เอาไว้ทศกัณฐ์ก็ดิ้นไม่หลุดก็แพ้ค่ะอรชุนก็เลยจับหางพญานาคเนี่ยแล้วก็จูงทศกัณฐ์เหาะไปเหาะมาอย่างมีความสุขคือเหมือนจูงสัตว์เลี้ยงมาแบบฉันจะประจานแกให้อายคอยดูทศกัณฐ์ว่าแล้วก็จูงทศกัณฐ์แล้วก็แบบจึ้ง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 ไปมานะคะลอยอยู่บนฟ้าฝั่งฤาษีโคบุตรค่ะปล่อยทศกัณฐ์ออกไปเที่ยวก็กังวลนิดๆอยู่แล้วล่ะดันได้ยินเสียงลูกศรคือเวลาอรชุนยิงลูกศรเนี่ยมันจะแบบดังเปรี้ยงปร้างไปทั่วฟ้านะโคบุตรได้ยินก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทศกัณฐ์ไปเที่ยวป่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นห่วงจังเลยดังนั้นนะคะฤาษีโคบุตรก็เลยรีบตามไปดูค่ะไปถึงก็เห็นว่าทศกัณฐ์โดนมัดแล้วก็จูงจูงอยู่ฤาษีโคบุตรก็เลยมีการไปขอร้องชีวิตว่าแบบ ลูกศิษย์อาตมาผิดไปแล้วลูกศิษย์อาตมายังเป็นเด็กปล่อยเด็กมันไปเถอะอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตของทศกัณฐ์ได้ไหมอรชุนนะคะพอมีนักบวชมาขอแบบนี้ก็ใจอ่อนแล้วก็ยอมก็เลยปล่อยทศกัณฐ์ไปค่ะเรื่องราวของทศกัณฐ์วัยเด็กก็มีประมาณนี้ค่ะหลังจากคลิปนี้เราจะเข้าไปสู่เรื่องราวของเหล่าลิงลิงต่างๆบ้างว่าลิงต่างๆเนี่ยมีกำเนิดมาจากไหนค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ค่ะ subscribe เสร็จแล้วกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปใหม่ค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะนี่ค่ะอยู่บ้านตัวเองเล่าดีๆไม่ชอบมาใช้ YouTube Space สาขาบ้านแม่ฝนซึ่งมีคนเหล่านี้อยู่เต็มบ้านไปหมด แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
อะไร
มีคนเคาะประตูทุกประมาณ3นาทีกว่าจะเล่าจบคลิปนี่แบบคัดค่ะคัดค่ะคัดค่ะ
ไม่ใช่เรานะเราตัดคลิปอยู่เราไม่เคยขึ้นไปเลย
ผีหรือเปล่าบ้านนี้มีผี
นั่นน่ะเดี๋ยวอันนั้นไม่ผี
บ้านนี้น่าจะมีผี
นะจ๊ะเฮ้อ